สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาในสวนนะคะ ไม่ได้อัปเดตสวนนานมากแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะ มา ให้ชมกันนะคะว่า ในสวนมีอะไรบ้างตอนนี้ ซึ่ง มีแต่พริกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แดงอะค่ะเนาะ อย่างอันเนี้ย คือจริงๆไม่รู้ว่าเป็นพริกพันธุ์อะไรนะคะ มันก็เขียว มัน มันจะหนาวแล้วอะทุกคน คือจริงๆมันก็หนาวแล้วแหละเนาะ วันนี้ก็ สิบห้าองศา อย่างอันเนี้ย บางต้นก็ออกดอกนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็ อืม สุกแล้วเนาะ น่าจะเป็นพริกเหลืองนั่นแหละทุกคน เนาะ ต้อง ขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ทราบพันธุ์จริงๆ คือเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วก็ไม่ได้จดไว้เนาะ จริงๆแล้วมันดกมากเลยนะทุกคน คือดกเกือบทุกต้นเลยอะค่ะ แต่ว่ามัน มันไม่แดง มันยังไม่แดง คงจะเป็นแบบพริกที่แบบว่าพันธุ์ ที่มันแดงช้าเนาะ อืม ตรงนี้ก็เป็นผัก ผักอีตู่เนาะ ตรงนั้นก็โหระพา เนาะ ก็ จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็บางทีก็มันชี้ฟ้าบ้าง บางทีก็เป็นอย่างนี้บ้างเนาะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเห็นไหม นี่ก็ดกอยู่ ก็ดกอยู่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละไป เอาไปผัดพริก ไปทำกับข้าวมื้อเย็น เนาะ เนี่ย มันก็ดกอยู่นะ แต่ว่ามันไม่แดงอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น พริกชี้ฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ย ก็ดกอยู่ นี่ก็เขียวๆ มันยังไม่แก่เลยอะทุกคนดูสิ อ่า ให้ดูต้นนี้ค่ะ มัน มันดกมากเลยเนี่ย ดกแบบว่าลูกสวยมาก แต่ว่ามันไม่แดงเนี่ย มันแดงอยู่ มันแดงอยู่แค่ เนาะ มันแดงอยู่แค่ เม็ดเดียว ไม่ยอมแดงให้เลย เป็นงง มาตรงนี้ก็ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มแดงแล้วแหละ เอาไปทำกับข้าวได้เลยเนาะ เนี่ยทุกคนมันก็ดกอยู่นะ เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจอะค่ะ ว่ามันคือพริกอะไร ใครทราบช่วยคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะ มันน่าจะเป็นพริก พริกพวงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็กำลังแดง อันนี้ไม่แน่ใจว่าชี้ฟ้าหรือ อะไรเนาะ อ่า แต่มันกำลังดำๆอย่างเงี้ยแปลว่ามันแก่แล้วหรือเปล่า เนี่ยค่ะแดงแหละ ส่วนตรงนี้ก็แดง แดงสักเม็ดนึงก็ยังดีเนาะ เนี่ยค่ะอ่าตรงนู้นก็แดงแล้วนี่ อันนี้น่าจะเป็น พริกจินดาไหม จริงๆในสวนตรงนี้นะคะมันโดนแดดตั้งแต่เช้าตั้งแต่เริ่มแดดออกแปดโมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วงหน้าร้อนเนาะแดดโมงแปดโมงเช้าจนถึงนู่นเลยค่ะ สองสามทุ่มเลยถ้าช่วงหน้าร้อนจัดๆเนาะ เนี่ยค่ะ คือแดดดีมาก จะโดนแดดทั้งวันเลยเนี่ย ผักชีที่ปลูกที่หว่านล่าสุดมันออกดอกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างข้างล่างนี้ก็มีอยู่ หลายต้นอยู่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น พริกเหลืองเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นจินดา อืม นี่ค่ะเดี๋ยวก็ได้ เก็บไปผัดเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน ชอบมากเลยอ่ะมันเป็นพวงแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นพันธุ์อะไรเนาะเนี่ย พันธุ์แบบ มันยังไม่แดงเลยค่ะทุกคน เนี่ย ต้นหนึ่งจะมี ประมาณนี้เองเนาะ ว่าจะเอาอันนี้ค่ะว่าจะขุดแล้วก็ใส่ ใส่กระถางเอาเข้าบ้านเผื่อมันจะแดงให้เนาะจะได้ จะได้เก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้า ปีหน้าถ้ามันร้อนช้า หนาวเร็วมันก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ นี่ก็น่าจะกำลังแดงอะค่ะทุกคนเนี่ย นี่ก็จำได้อันนี้คือจำได้เลยว่าสามกระถางเนี่ย ชี้ฟ้าอันนี้อันนี้ขุดทิ้งไปแล้ว เนี่ยนี่ผักชีมัน มันโผล่มาตรงนี้ ตอนที่ ตอนที่เก็บเมล็ดเนาะ เอามา ปัดปัดแถวนี้เอามา มันก็เกิดขึ้นเนาะเนี่ยทุกคนแต่ตรงนี้ไม่ค่อยตอนนี้หยุดรดน้ำไปแล้วเนาะ เนี่ยมันก็เป็นพวงๆอย่างเงี้ยค่ะ พริกอะไรเนาะพวงอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นต้นพริกทั้งหมดเลย แต่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยงามเนาะต้นมันไม่ค่อยสูง เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็ ดกอยู่นะ นี่ค่ะ โหระพา โหระพา ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาทิ้งเนาะ จริงๆมีหลายต้นอยู่ เดี๋ยวต้องเอาเข้าบ้าน เนาะ ผักบุ้งก็ไม่โตแล้วล่ะค่ะเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ผักบุ้ง อันนี้ก็น่าจะเป็นพริกจินดาแหละมั้ง ไม่ทราบเหมือนกันเลยเนี่ย ไม่แน่ใจเลย ปลูกอะไรก็ไม่แน่ใจ นี่ บ้างก็ออกดอก บ้างอันนั้นก็ แดงแล้วนะคะ นะคะ อืม นี่ค่ะ เอาเนาะ อย่างน้อยมันก็ถึงแม้ว่ามันไม่แดงให้เรา เอ่อ แต่อย่างน้อยมันก็คือ ออกลูกดกนะคะ เนี่ย ตรงนู้นก็สอง <laughs> คนอื่นเขาเก็บไปเยอะแล้วหลายรอบแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแปลง เอ่อ มันค่ะ มันหวาน ไม่รู้จะมีนี่หรือเปล่า เสียบเอามาเสียบไว้เล่นๆนะคะ ไม่รู้มันจะมีหัวให้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวรอสิ้นเดือน เอ่อ สิ้นเดือนหน้า ถ้ามัน ถ้ามันมีก็มี ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวมันก็ตายไปเองเนาะ ตรงนั้นก็ผักชีค่ะทุกคน ผักชีหอมที่ เมล็ดมันร่วงเนาะ แล้วก็มันก็กำลังงอกค่ะทุกคน เยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะ มาตรงนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ พริก กอตรงนี้ มันสูงนะ ปลูกไว้กระถางแบบเนี้ย แต่ว่ามันยังไม่แดง มันยังไม่แดงเลยค่ะทุกคนเนี่ยเนาะ แต่ก็คง แก่แล้วแหละมั้ง สีดำๆอย่างเงี้ย อืม มันก็สูงนะ เดี๋ยวปีหน้าจะขยาย ปีหน้าจะขยายไปให้ไปถึงนู่นเลยค่ะ จะขยายสวน ปลูกผักเพิ่มเนาะ เนี่ยทุกคน ต้นนี้งามมากเลย สูงแล้วก็ออก ออกลูกเป็นพวงๆแบบเนี้ย ช่อๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพริกอะไร อืม แปลกดี ตรงนี้ก็โหระพา สองต้นก็คงไม่โตแล้ว ซื้อโหระพามาจากร้านในเยอรมันนะคะ โหระพาไทยเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวไปดูในบ้านผัก มี มีพริกในบ้านผักอยู่ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ผักอีตูค่ะทุกคน เนาะ ปลูกไว้แบบไม่ได้กินเลย ส่วนในบ้านนะคะ ในบ้านแบบ ปิด ปิดสนิทเลย เพราะว่าอากาศ อากาศข้างนอกมัน มันหนาวเนาะ มันเย็นแล้วอะค่ะ ในบ้านตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศา อันนี้สวยมาก ปลูกไว้คือไม่ ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันค่ะ ดู เนี่ยผักชีมันงอกเอง แล้วก็ ต้นหอม ต้นหอมที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เอามาปัก ตัดกิน เอามาลงดินไว้ แล้วก็มันออกดอกให้รอบนึงไปแล้ว แล้วก็มันก็ ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นมะกรูดอะค่ะ ยังต้นมะกรูดนะ ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลย เอ่อ เอาเข้าต้นใหญ่นะคะ เข้าบ้าน เอาเข้าบ้านเฉพาะต้นใหญ่ อันนี้คือปีที่แล้วอะมันทำท่า ห้าต้นนะคะเนี่ย ปีที่แล้วมันทั้งหมดเนี้ยทำท่าเหมือนจะแบบว่า เอ่อ เหมือนจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใบไม่มีอะไรเลยนะคะ แบบมันแห้งมากเลย เนาะ มันแห้งมากก็ ก็เลยจัดการ เปลี่ยนกระถางแยก แล้วอบมันไว้มันก็เนี่ยค่ะ มันก็ดีขึ้นมา บำรุงมันเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน ใบสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือแบบขี้เหร่สุด ของห้องเลย <laughs> ขี้เหร่สุดของเพื่อนเลย แต่ว่า นี่มันก็ มาให้เราละ อันนี้ใบเงางาม ห้าต้น หกต้น ซื้อมากระถางหนึ่งนะคะ ซื้อมากระถางเนี่ยคือกระถางเดิมของมัน ซื้อมากระถางหนึ่งแล้วก็มีอยู่หกต้น ก็ไม่แยกกัน อันนี้ก็อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปี เดือนหน้าก็หนึ่งปีอะค่ะ ส่วนอันนี้เป็น ผัก คะน้าใบหยิกนะคะ เพิ่งจะเพาะไป นะคะ แล้วก็ตอนนี้ออกใบจริงมาแล้ว อันนี้เพาะล่าสุดนะคะ ส่วนอันนี้ ไม่งามเลย เนาะ เป็นเพราะว่าดินด้วยมั้งคะ ดิน อะไรด้วยเนาะ นี่ส่วนตรงนี้พริก นี่ค่ะ พริกอันนี้ แดงไปแล้ว เริ่มแดงมาละ เอ่อ น้องสะใภ้สามี มาเก็บไปกิน อ่า จริงๆพริกข้างนอกก็มีคนมาเก็บไปกิน สองสามรอบแล้วนะคะ คือเก็บไปผัดเก็บไปทำกับข้าวเนาะ แต่มันก็ไม่ได้แบบแดงเยอะมาก นี่ไงโอเคทุกคนเนี่ย เนาะ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ถ้าสำหรับ เอ่อ ปลูกครั้งแรกใน เมืองหนาวนะทุกคนเนาะ ช่วงเวลาหน้าร้อนสั้นๆน่ะ คือได้แค่ได้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วเนาะ ไม่ต้องแบบเออไม่ต้องหวังอะไรมาก แค่แบบ มันแดงเท่านี้แล้วก็ลูกมันดกโอเคแล้วอะไม่มี ไม่มีศัตรูพืชไม่มีเพลี้ยอะไรที่แบบจะมาเป็นปัจจัย ความเสี่ยงหรือเป็น ทำลายพืชเราไม่มีเลยนะคะ ช่วงนี้บำรุง อย่างเดียวเลย อันนี้ก็โหระพา เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปผัดดีกว่าทุกคน คือยังไงมันก็ไม่แดงแล้วอะเนาะ แล้วก็ตัดเลย เอาไปผัด เอาอันนี้ดีกว่า พริกเหลือง พริกเหลืองน่าจะแก่แล้วเนี่ย เนี่ย โอเคทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยว ต้อง ต้องลากันไปแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ